อย่าลืมกดติดตาม และกด กระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอกุลปาลีค่ะ ช่องแม่หมอกุลปาลี 2324 ดูดวงนะคะ ชื่อเดียวกันทั้งทาง Channel YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาทำนายดวงชะตา ผู้ที่เกิดราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2563 นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง มาฟังกันเลยนะคะ เริ่มที่ ตัวตนเจ้าชะตานะคะ บอกเลยว่าเดือนนี้มีเรื่องที่จะเกิดขึ้นกับเราอย่างรวดเร็วแบบไม่ทันตั้งตัวแบบปุ๊บปั๊บไม่ได้วางแผนเลยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อาจจะเป็นในเรื่องของการเดินทาง การปรับเปลี่ยน การโยกย้าย เปลี่ยนแปลงงานต่างๆ ก็แล้วแต่ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นแบบเราไม่ทันตั้งตัว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า มันเกิดอะไรกันแล้วบ้างนะคะ ในตำแหน่งหลักๆนะคะ ทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพนะคะ ซึ่งบอกว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นด้วย เดี๋ยวแม่หมอจะบอกทางแก้วิธีแก้ให้นะคะอ่ะเริ่มกันที่ตำแหน่งการงานเลยนะคะ เปิดมาตำแหน่งแรกก็เป็นไพ่เดทเลยนะ ต้องบอกว่าเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะออกจากงาน เปลี่ยนงาน ย้ายงาน ตกงาน ถูกไล่ออกนะคะ หรือว่าโดนลดยศ ลดตำแหน่ง ปรับเปลี่ยนงานต่างๆนะคะ มันจะเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวอย่างที่บอกไปนะคะ เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวในเรื่องของการทำงานนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ เราก็อย่ามองแต่ว่ามันจะเป็นโอกาสลบซะหมดนะคะ เพราะว่าการที่เราจบบางสิ่งบางอย่าง การที่เราเป็นอยู่ในช่วงของดวงตก หรือว่า เขาเรียกว่าเลิกไปจบบางสิ่งบางอย่างไป แสดงว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะไม่เหมาะกับเรา เราอาจจะหมดเวลากับตรงนั้นแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ บางคนบอกว่าโหอยากออกบริษัทนี้พอดีช่วงนี้นั่นเลยค่ะ จัดเลยนะคะ หางานใหม่ได้ เพราะอย่างที่บอกว่าดวงคุณมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว คุณอาจจะได้งานใหม่ทันท่วงที สมัครปุ๊บได้ปั๊บไม่เกิน 5 วัน 7 วันแบบนี้เลย แต่จะทำยังไงเดี๋ยวแม่หมอบอก เพราะฉะนั้นบางคนก็บอกว่าถ้าเราตกงานโดนไล่ออกไปไม่เป็นไรค่ะ เราไปเริ่มต้นงานใหม่เป็นช่วงขาลงที่มันกำลังจะพุ่งกำลังจะทะยาน เพราะฉะนั้นเราต้องรีบศึกษาหาความรู้สมัครงานใหม่ หาทักษะชีวิตใหม่ๆ ทำขนมเอ่ย โซเชียลเอ่ย อะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ที่มันทันยุคทันสมัยนะคะ นะปรับเปลี่ยนเราถอยออกมาเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ก้าวไปใหม่ชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปยังไงเราก็ต้องสู้จะต้องไปต่อให้ได้เราก็ต้อง move on ให้ดีที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะคะอย่างที่บอกว่ามันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ค่ะในตำแหน่ง การเงินก็บอกว่ามันก็ขัดสนหน่อยแหละแหมนะคะบางคนตกงานเปลี่ยนงานย้ายงานมันก็มีเรื่องของความขัดสนบ้างนะคะเป็นไพ่แฮงแมนอาจจะแบบเป็นระยะพักอาจจะหยุดนิ่งต้องใช้เงินเดิมใช้แบบประหยัดกินประหยัดใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะคะอะไรที่เราสามารถหาศึกษาหาความรู้ได้แบบฟรีๆอย่างเช่นช่องทาง YouTube หรือช่องแม่หมอแบบเนี้ยนะคะเราก็มาดูฟรีกันเราก็ยังได้ไอเดียได้ความคิดต่างๆก็เอาไปพัฒนาต่อยอดสร้างธุรกิจลองผิดลองถูกก็ยังดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้แม้การเงินเราจะไม่ค่อยดีเป็นช่วงหยุดพักไม่ได้มีรายรับเข้ามาแต่มันก็เป็นช่วงที่เราที่จะศึกษาหาความรู้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางคนถ้าบางคนเกณฑ์การเงินไม่ได้ขัดสนแสดงว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราก็มีเกณฑ์ที่จะลงเรียน คอร์สเรียนเรียนพิเศษเรียนเสริมศักยภาพตัวเราซึ่งมันก็จะทำได้ดีนะคะซึ่งบางคนบอกโอ้โหแม่หมอสองเรื่องมันติดขัดเหลือเกินไหนบอกจะบอกวิธีแก้อ่ะฟังฟังฟังนะคะวิธีแก้เลยการเงินการงานติดขัดค่ะเราจะทำให้ปัญหาตรงนี้ราบรื่นไปได้ด้วยดีโดยค่ะง่ายมากๆไม่เสียตังค่ะ คุณไปนั่งต่อหน้าพระที่บ้านถ้าไม่มีพระที่บ้านนะคะเปิด channel ช่องแม่หมอกุลปาลีก็ได้นะคะแล้วก็เปิดไปที่พิมพ์คำว่าบทสวดพระคาถาเงินล้านนะคะบทสวดคาถาเงินล้านเป็นคาถาเรียกทรัพย์ ปัดเป่าเคราะห์นะคะสวดไปเลยค่ะสัมปจิตฉามินาสังสีโมพมมาจมหาเทวาพิลาภาพวันตุเมพมมาจมหาเทวาพิลาภาพวันตุเมมหาปุญโญมาลภพวันตุเมวิเตปะหัวติพุทธมาอุนโมพุทธายาวิรัตโยวิรัโคนายังวิรัหิงสาวิรัตาสิวิรัตาสาวิรัทิโยพุทธสามานิมามาพุทธสาสวะโหมสัมปติฉามิปิมิมาปะหาลือลือ สวดแบบนี้ แต่ไม่ต้องสเต็ปแรปนะคะช้าๆค่อยๆไป30วัน30จบแม่หมอลองมาแล้วนะคะเพราะก่อนหน้านี้เคยดวงตกแล้วทำแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นนะคะสมองมันจะได้รับการพัฒนามันเหมือนเป็นการพูดการท่องการเรียกการสร้างกฎแรงดึงดูดการที่ใช้ปากในการเรียกทรัพย์นะคะมันไม่ได้ดีแค่เฉพาะที่เราจะสร้างกฎแรงดึงดูดดึงพลังบวกเรียกทรัพย์โดยใช้วาจาของเราเท่านั้นยิ่งเปิดบทสวดสวดภาวนาต่อหน้าพระสถานที่ที่เราสวดมนต์ตรงนั้นจะเป็นบ้านคฤหาสน์เป็นแฟลตเป็นห้องเช่าเล็กๆสถานที่นั้นจะเป็นทิพยสถานจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะทำให้เทวดาประจำบ้านนั้นช่วยดลบันดาลให้การสวดมนต์ของเราในครั้งนี้ทำให้คนที่อยู่ในครอบครัวประสบสุข มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา อะไรที่มันติดขัดมันก็จะราบรื่นมันก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับสวดไปเลย30วัน30จบนะคะจัดไปการเงินการงานนะคะส่วนความรักก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดช่วงนี้ก็จะเจอกันในที่ทำงานหรือในเรื่องของความขยันขันแข็งของสามีสำหรับคนมีแฟนแล้วก็มีความสุขอาจจะไม่ได้แบบหวานชื่นมากแต่ว่าต่างคนต่างมุ่งมั่นทำมาหากินนะคะมีความสุขดีเนาะ ส่วนในตำแหน่งอาริเรื่องที่ต้องพึงระวังก็เป็นเรื่องของการทำงานอย่างที่บอกไปว่าไพ่เดทมันขึ้นในตำแหน่งการงานก็ให้ระวังในเรื่องของการตกงานเปลี่ยนงานย้ายงานโดนปลดต่างๆนะคะตำแหน่งนี้เนาะ ความไม่แน่นอนคือความแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไปทำตามที่แม่หมอบอกซะนะคะในเรื่องสุขภาพก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะสุขภาพก็แข็งแรงดี มีกินนะคะสุขภาพก็คือแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรนะคะใช้ได้เนาะ ราศีมังกรก็เดือนนี้นะคะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วใครมาดูคลิปนี้ตั้งรับทันแล้วแม่หมอบอกวิธีแก้เคล็ดไปแล้วลองเอาไปปฏิบัติดูเห็นผลกันอย่างไรก็เอามาคอมเมนต์นะคะมาบอกกันบ้างนะคะจะได้เป็นวิทยาทานเราจะได้ส่งต่อสิ่งดีๆนะคะให้กับคนที่มีความทุกข์มีความเครียดแบบนี้นะคะเช่นเราเนาะช่วยกันได้บุญด้วยกันอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอกุลปาลีนะคะและถ้าอยากดูส่วนตัวแบบแน่นๆก็ไลน์แอดแม่หมอที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ก็แอดกันเข้ามาได้แม่หมอตอบเองนะคะพิมพ์เองตอบเองดูดวงส่วนตัวเองทุกกระบวนการผลิตนะคะรับรองไม่ผ่านมือใครเป็นความลับสุดๆนะคะโอเควันนี้ลาเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ